วันนี้เนี่ยเรื่องของสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน
อืม
นะครับรัสเซียกับยูเครนเมื่อคืนนี้ก็มีการประชุมกันขององค์การสหประชาชาตินะ
ค่ะ
คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเขาประชุมกันนะครับแล้วก็มีทูตของสหประชาชาติประจำสหประชาชาตินะ
อืม
ก็ปรากฏว่า ก็ มีความพยายามที่จะมีมติออกมาเพื่อที่จะ ประณามรัสเซีย ส่วนการคว่ำบาตรนั้นประเทศต่างๆนำโดยสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศสมาชิกของเขายุโรปเนี่ยเขาก็คว่ำบาตรไปก่อนหน้านี้หลายต่อหลายประเด็นแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เมื่อคืนนี้ประชุม UN นี่ก็ปรากฏว่าพอทูตรัสเซียของประจำ UN ลุกขึ้นพูดในที่ประชุมเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าบรรดาเนี่ยทูตประเทศทั้งหลายเนี่ย
มัน walk out เลยใช่ค่ะอืม
เดินออกเลย walk out เลย นะครับ walk out เราไม่อยู่ฟังเลย ไม่อยู่ฟัง
เป็นการแสดงท่าทีนะพี่หนอมเนาะ
จริงๆก็ต้องฟังเขาด้วยแหละ ว่ารัสเซียไปบุกยูเครนเพราะอะไรก็ต้องฟังเขาพูดก่อนใช่ไหม
ฟังเหตุผลก่อน
อันนี้ก็ไม่ฟังกันแล้วล่ะ
แสดงออกชัดเจนเลยเนาะอืม
แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องเป็นการแสดงท่าทีกันออกมาด้วยเหมือนกันก็คือว่า ถ้าใครที่ติดตามสถานการณ์ในบ้านเราเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ประเทศต่างๆทั่วโลกนี่จะต้องมีท่าทีหรือจุดยืน นะครับว่าการที่รัสเซียไปถล่มยูเครนคราวนี้เนี่ยแต่ละประเทศนั้นมีจุดยืนและท่าทีอย่างไร
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งแน่นอน บรรดาทูตในประเทศไทย 25 ชาติเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ไปพบกับปลัดกระทรวงการต่างประเทศคุณธานี
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะ ขอให้ประเทศไทยเนี่ย ร่วมประณามรัสเซียด้วย ไป
ให้แสดงท่าที
เรียกว่ากดดันเลยแหละ
อืมค่ะ
ทูต 25 ชาติในไทยเนี่ย นะครับไปกดดัน ในขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีก็เรียก ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับมาหารือถึงท่าทีของประเทศไทยต่อสถานการณ์
อืม
สู้รบรัสเซียกับยูเครน แล้วก็พูดดูถึงผลกระทบทั้งการช่วยเหลือคนไทยที่จะอพยพออกมาวันนี้ก็น่าจะถึงประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้ถ้าตามเวลาประเทศไทยก็ประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะก็จะถึงไทยนะคะถือว่าเป็นวันที่2ใช่ค่ะวันที่ 2 นะอืม
ครับ สัก 100 กว่าคน ก็กลับมาได้นะครับเพราะมีอยู่200กว่าใช่ไหม
ค่ะข้อมูลอืม
ที่ยูเครนเนี่ยนะครับกลับมา 100กว่าอีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่กลับมานะครับยังอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ครม.รับทราบนะครับเมื่อวานนี้ถึงท่าทีของประเทศไทยก็คือ เราจะแสดงบทบาทท่าทีของประเทศไทยต่อการสู้รบคราวนี้ให้เป็นเรื่องของอาเซียนครับ
ใช่ค่ะ
ประชาคมอาเซียน10ประเทศครับไม่ใช่ว่าประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับซึ่งผมดูหลายๆท่านเนี่ยก็ชื่นชมนะว่าเป็นการแสดงท่าทีของทางการไทยของนายกรัฐมนตรีได้อย่างชัดเจน
อืม
นะครับได้อย่างเหมาะสม
ค่ะ
นะครับไม่ไปอยู่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับที่จะทำให้ประชาชนคนไทยต้องได้รับผลกระทบเศรษฐกิจไทยต้องกระทบหรือต้องเดือดร้อนจากการที่จะต้องบอกว่าสนับสนุนฝ่ายโน้นหรือไม่เอาฝ่ายนี้หรือเอาฝ่ายนี้ไม่เอาฝ่ายโน้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบทบาทตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเราส่งเสริมสันติภาพ ส่งเสริมให้มีการพูดคุยเจรจากัน
อยากให้สงบเนาะอืมค่ะ
อยากให้สงบครับแล้วก็ขอให้เป็นมติของประเทศ10ประเทศอาเซียน นี่แหละครับท่าทีออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เมื่อวาน เรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะใช่
ละเอียดอ่อนครับแล้วก็เมื่อ2วันเนี่ยโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานี่ก็บอกว่าจะเชิญประเทศอาเซียน10ประเทศไปประชุมกันที่สหรัฐอเมริกานะ
อืม
ความสัมพันธ์40ปีอเมริกากับอาเซียนนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ผมว่ามันก็น่าคิดเหมือนกันนะ พาเราไปรบรัสเซียเปล่าพาอาเซียน10ประเทศไปร่วมรบกับรัสเซียหรือเปล่าพาไปแสดงท่าทีแบบนั้นหรือเปล่า
ประเทศอื่นจะมองยังไง
ใช่
อืมค่ะ
ไม่มีเรื่องอื่นแล้วถือโอกาสช่วงนี้แหละ ลุงโจเนี่ยนะก็รู้ทันนะลุง
<laughs>
จะพาอาเซียนไปเป็นพวกกับคุณแล้วไปกดดันรัสเซียแล้วรัสเซียก็เป็นมิตรกับอาเซียนใช่ไหมเวลาเขาประชุมเนี่ย
นะคะ อืมใช่ใช่ค่ะ
อาเซียนพลัสน่ะก็มีรัสเซียอยู่ด้วยนี่
อืมค่ะก็คือนอกจากเรื่องความสัมพันธ์แล้วเรื่องของการลงทุนเศรษฐกิจอะไรอย่างอื่นก็มีด้วยนะต้องมองภาพรวมด้วยนะคะ
ใช่เปล่า ครับ เรื่องนี้สำคัญครับ